สวัสดีครับ คลิปนี้คือคลิป High Speed Gameplay ครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ตัดสินใครเริ่มก่อนเริ่มหลังเลยครับ
เป่ายิงจุ๊บโอเค
ออกช้านะครับผม
ขอเริ่มหลัง
เออ ดีครับ ไม่มีการหยุดยั้งอะไรทั้งนั้นครับ
เข้า turn จั่ว
เออ
ไอ้นี่ก็ไปเถียงด้วย
ผ่าน
เฮ้ยทำอะไรกันอ๋อ
บอลเน็กซัสไง
draw Final turn นี่ไงนี่ลงครับกาทันไปเลยครับกาทัน
เฮ้ย เฮ้ย
ทำได้จริงเปล่าไว้ turn
คลิปนี้จะจบภายใน หกสิบ วินาที
ไป
attack step ตีครับผมแฟดหรือไม่แฟดครับผม
ไม่
high speed
ฮะ
แฟสทามิ่งลงมา
ไม่
บวกสองเท่าครับผม
เออ
จากนี้ท่านได้หนึ่งคอครับทีเสิร์ฟจากนั้นเอฟเฟกต์การ์ดบนมือครับเน็กซัสลงมาถ้าเรามี high speed ลงมาครับผม
ไอ้เหี้ยโดนฟรี
โดดฟรี
เย็นแค่
ไม่แฟด
ไม่แฟดครับผม
หนึ่งแต้ม
ตีครับผม
ไม่แฟด
แฟดครับผมเอฟเฟกต์ครับ turn ละครั้งครับผม high speed เราไล่ฟรี
ฮะ
ลงมาครับผมเทกท่านบวกสองเท่า
เออ
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ
ครับผม
แต้ม
ตีครับผมมาตีครับผมเปิด top deck อืมเมื่อเชิญครับผม
ไอ้เหี้ย
ทิ้งมือหนึ่งใบจั่วสามใบครับผม
ฮะ
ไม่แฟด
อ่าไม่แฟดครับผม
หนึ่งแต้ม
จบการต่อสู้เอฟเฟกต์การท่าน
ยกเหรอ
ยกยกแฟกควิก
เฟกควิกครับผม
อ่ะ
ตีต่อตีครับผม
ไม่แฟด
แฟดครับผมโฮลิงครับฟรีครับผมจ่ายสองเม็ดที่ reserve
เฮ้ยเฮ้ยตัวคอมเม็ดเดียวพอ
เอาตัวตัวคอด้วยโอ้โห
อืมไม่จ่ายโซคอแต่สี่เขาขึ้นไป
แล้ว
โอลินมาสองเขา
ใช่ครับผมเป็นหรือไม่
โอลินมาสองเขา
เอาบวกของเขาเออ
สิบเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ไม่แฟด
เฮ้ย
เฮ้ย
แฟนครับแฟนครับผม
คุณต้องรีบไปแล้วครับ
เฮ้ยทำไม
ไอชี่ลงตัวเดิมจ่ายสองครับผมลงมาบวกสองเข้า
เออ
อืม
ไม่แฟดครับ
หนึ่งซิโก้ตีต่อครับเหมือนเดิมครับผมเปิดออฟลงมาครับผม
ไม่แฟดครับ
บวกอีกสองเข้า
เหี้ยตาบาดมันไม่จับอย่างอื่นเลยอะ
ไม่แฟดเว้ย
แล้วได้หนึ่งข้อไม่แฟนครับ
ก็ไร
ขอบคุณครับ